สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว teantida sertsri เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข เป็นนจพ.ดูแลผู้พิการที่นี่ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพวยเด้ง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลท่าช้างคล้อง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย เป็นเขตติดต่อกับอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีประชากรในพื้นที่ประมาณ 7,706 คน รับผิดชอบ 9 หมู่บ้าน วัด 12 แห่ง โรงเรียน 7 แห่ง และศูนย์เด็กเล็ก 5 แห่ง บริการประชาชนในด้านของการรักษา ส่งเสริม ควบคุมโรค และฟื้นฟู โดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8.30 น.ถึง 16.30 น.และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดให้บริการ 8.30 น. ถึง 16.30 น.เฉลี่ยในแต่ละวันมีผู้มารับบริการไม่น้อยกว่าวันละ 50 คน นอกจากนี้เรายังให้บริการด้านของทันตกรรม และเปิดให้บริการแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือก
ค่ะ เรารู้จักอนามัยโพเด้งไปแล้วนะคะ ต่อไปจะพาไปพบกับน้องยาค่ะ ตามมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นด้านบนนะคะ น้องยาก็จะมาทำงาน ด้านบนนะคะ เป็นงานสารบัญค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังรับของหนังสืออยู่เลยนะคะ ค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องยาช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาแอแดงค่ะ อายุ 28 ปี ความพิการด้านการเคลื่อนไหว พิการที่เท้าด้านซ้ายค่ะ ระยะเวลาในการทำงานเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากบริษัทรักษาความปลอดภัยโปรเกรสเซอร์วิสจำกัดค่ะ
น้องยาทำงานตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งพนักงานทั่วไปค่ะ มาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงครึ่งค่ะ ถึง 16:30 น.ค่ะ
งั้นน้องยาช่วยเล่าการทำงานของน้องยาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
การออกเยี่ยมบ้านร่วมกับสหวิชาชีพของดิฉันในช่วงบ่ายในแต่ละวัน ให้บริการออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยทุกกลุ่มอายุ และผู้ป่วยเรื้อรัง มีการประเมินสุขภาพ วัดความดัน วัดอุณหภูมิ และเป็นที่ปรึกษาผู้ป่วยในด้านต่างๆ มีการติดตามและดูแลผู้ป่วยที่บ้านค่ะ และส่วน งานวัคซีนนะคะ ดิฉันได้ออกรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนโควิด-19 ตามหมู่บ้าน ดิฉันได้ช่วยเจ้าหน้าที่คัดกรอง ซักประวัติ และติดสติกเกอร์ของล็อตวัคซีนค่ะ และออกบัตรนัดให้ผู้ป่วยมารับบริการ โดยได้รับความร่วมมือกับชุมชนค่ะ นอกจากนี้ดิฉันยังได้ช่วยเหลืองานอนามัยโรงเรียน ได้ออกหน่วยโรงเรียน เพื่อไปช่วยเจ้าหน้าที่ลงบันทึกตรวจสุขภาพนักเรียนอีกด้วยค่ะ ส่วนงานโควิด-19 ดิฉันยังได้ช่วยเจ้าหน้าที่คัดกรอง ลงทะเบียน เตรียมอุปกรณ์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกและเร็วขึ้นค่ะ งานที่อนามัยของดิฉันทุกวันในตอนเช้าและก่อนกลับบ้าน ดิฉันได้ทำความสะอาดอนามัย และเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการในตอนเช้า ดิฉันยังได้ช่วยเจ้าหน้าที่แพ็คยา ถ่ายเอกสารค้นแฟ้ม งานเอกสารและคีย์ข้อมูลลงโปรแกรม HotXP วันจันทร์ พุธ ศุกร์ จะมีเจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์ทางการแพทย์มาส่ง ดิฉันได้รับมอบหมายให้รับและจัดเก็บ ห่อ ส่งต่อนึ่งที่โรงพยาบาลผาขาว และได้ช่วยเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิด-19 และตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยข้างเก้าอี้ช่วยเจ้าหน้าที่ซักประวัติก่อนทำหัตถการทันตกรรมเด็ก ได้เคลือบฟลูออไรด์กันน้ำลาย ช่วยข้างเก้าอี้ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ
ค่ะ70วันมหัศจรรย์นะคะน้องยาวได้เข้าร่วมไหมคะ
เข้าร่วมค่ะ
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
จากเดิมนะคะ เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผักค่ะ พอได้เข้าร่วม 70 วันมหัศจรรย์แล้ว ชอบกินผักกินผักได้เยอะมากขึ้นค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำค่ะ พอเข้าร่วม70 วันมหัศจรรย์แล้ว ดื่มน้ำได้วันละ 3 ลิตรค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะคะแล้วเรื่องของการออกกำลังกายล่ะคะเป็นไงบ้าง
หลังเลิกงานนะคะ ชอบ ไปเดินค่ะ เดินเบาๆค่ะ วันละ 30 นาที แล้วก็ชอบตีแบดมินตันค่ะ
ดีค่ะแล้วถ้าเรื่องของการออมเงินล่ะคะ
จากการออมเงินนะคะ หลังจากดิฉันได้จากการทำงานก็ออมเดือนละ 500 บาทค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มีรายได้เสริมไหมคะ
มีจากการ เลี้ยงวัวค่ะ พอ ซื้อวัวมาเลี้ยงก็ได้จากการขายขี้วัวค่ะ
อ๋อถือว่าเป็นการต่อยอดที่ดีมากเลยนะคะมีการออมเงินแล้วก็เอาเงินตรงนี้นะคะไปสร้างรายได้เสริมอีกทีหนึ่งแล้วก็สามารถนำขี้วัวมาขายต่อเพื่อเป็นเงินเข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ค่ะการพัฒนางานของคนพิการนะคะน้องยาทำงานกับเราได้2 ปีแล้วค่ะต้องขอชื่นชมน้องนะคะน้องเป็นคนทำงานได้ดีทำงานได้เก่งค่ะมีความกระตือรือร้นนะคะช่วยเหลืองานของเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ทุกฝ่ายนะคะได้อย่างดีนะคะเป็นกำลังสำคัญขององค์กรเลยค่ะ น้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะด้านของคอมพิวเตอร์จากที่น้องไม่เคยจับนะคะหาตัวอักษรไม่เจอเดี๋ยวนี้ก็ทำงานได้เก่งได้คล่องขึ้นนะคะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ด้านของการซักประวัตินะคะจากที่ไม่เคยรู้ค่าอะไรเลยเดี๋ยวนี้ก็รู้ว่าค่าไหนปกติค่าไหนผิดปกตินะคะมีการช่วยเหลือในด้านของการเจาะปลายนิ้วได้อย่างดีค่ะ โอกาสที่พัฒนาต่อไปนะคะก็คิดว่าถ้ามีโครงการอบรมนวดนะคะก็จะส่งน้องไปอบรมนวดค่ะเพื่อให้น้องได้มีความรู้นำความรู้ตรงนี้นะคะเป็นรายได้เสริมติดตัวน้องไปอีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอชื่นชมน้องนะคะที่มีความตั้งใจช่วยเหลือองค์กรของเราได้อย่างดีค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทรักษาความปลอดภัยโพรเกรสเซอร์วิสจำกัด ที่ทำให้หนูมีงานทำ มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว มีที่ทำงานใกล้บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว หนูจะตั้งใจทำงาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันละครบุญแจ้ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพวยเด้ง ได้รับความอนุเคราะห์จาก บริษัทรักษาความปลอดภัยโปรเกรสเซอร์วิสจำกัด ที่ได้จ้างคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางการร่างกาย คือนางสาวสุกัญญาแอแดงให้กับหน่วยงาน หน่วยงานได้มอบงาน ให้กับผู้พิการคือ รักษาความสะอาดบริเวณด้านหน้าของหน่วยงาน ค้นแฟ้มจัดเรียงแฟ้มซักประวัติเบื้องต้นให้กับผู้ป่วย แล้วก็เช็คสิทธิ์ให้กับผู้ป่วย และที่สำคัญคือทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์ล้างแผลต่างๆ และจัดเก็บเครื่องมือเข้าที่ให้สะอาดและเป็นมาตรฐาน งานที่เพิ่มสมรรถนะของผู้พิการในปีนี้นะคะ จะพบว่าผู้พิการของเรา สามารถเป็นผู้ช่วยทันตภิบาลในการให้บริการคนไข้ที่มารับบริการในหน่วยงาน และใช้อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ได้เป็นอย่างดีในปีนี้นะคะ และที่สำคัญสามารถช่วยบันทึกข้อมูลให้กับผู้ป่วยที่มารับบริการได้เป็นอย่างดี และในที่สำคัญในช่วงโควิดที่ผ่านมา ยังเป็นผู้ที่ช่วย รันนัดหมายผู้ที่รับ วัคซีนทั้งหมดนะคะและที่สำคัญยังบันทึกข้อมูลผู้ที่รับวัคซีนโควิด ช่วยหน่วยงานได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของงานอื่นๆของหน่วยงานนะคะพบว่า ผู้พิการ ได้ช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ ในเรื่องต่างๆอย่างเช่นในเรื่องเอกสาร แยกบันทึกส่งหนังสือเอกสารให้กับฝ่ายต่างๆแยกผู้ป่วยให้กับ แผนกต่างๆให้กับหน่วยงานของเราได้เป็นอย่างดี ผู้พิการ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แบ่งเบาภาระ เจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่นี่มีจำนวนน้อยดังนั้น ผู้พิการจึงมีความสำคัญของหน่วยงานเป็นอย่างมากเลยนะคะในงานชุมชน ผู้พิการยังออกให้บริการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในเรื่องของคัดกรองเบาหวานในชุมชน เยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ และผู้พิการของเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมีมนุษยสัมพันธ์เป็นคนที่ประหยัดอดทนอดออมมีอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆคือการเลี้ยงไก่บ้านเพื่อจำหน่ายให้กับคนในชุมชน ขณะนี้ก็ยังมี กำลังศึกษาต่อใน มัธยมปลายนะคะ ซึ่งตัวคนพิการเองสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอยู่เสมอเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับของชุมชนไม่ว่าจะในชุมชนหรือในหน่วยงานนะคะโดยได้รับการยกย่องในชุมชนให้เป็นจิตอาสา ช่วยชุมชนใน เรื่องต่างๆอยู่เสมอ ชุมชนยอมรับผู้พิการของเรานะคะในเรื่องของโมเดล10 บาท ทางหน่วยงานของเราก็จะสนับสนุน ให้กับทางโมเดล10 บาทนะคะ เพื่อให้ผู้พิการท่านอื่นๆได้มีโอกาส จ้างงานนะคะเพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้พิการคนอื่นๆทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพวยเด้งพร้อมให้การสนับสนุน สวัสดีค่ะ